ท่านได้อีหลี
ปล่อยเอาไปฟานฟานกันนะ
ขออนุญาตเด้อจ้าเด้อให้นั่งจั่งซี้ซะเถอะ
อืม
โอ้ยหัวบางใหญ่ค่ะพี่น้องมึง ป๊าด ขอบคุณนะคะ ปื๊ดพี่น้อง พี่น้องค่ะ ใหญ่ค่ะ กอยเครือเดียว เป็นสิบสิบโลค่ะพี่น้อง ปื๊ด สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้ไก่กับพาพี่น้องขึ้นเขามาหาเห็ดคือเก่านะคะ อันนี้ก็ดอกแรกของเฮานะคะ เป็นเห็ดไข่นะคะ พี่น้อง หน้าแหล่ดอกบ่งามปานใดนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ นี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดไข่ตูมนะคะ มื้อนี้ไก่กับมากับแม่กับน้องนะคะ นี่คือเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งค่ะ เก็บไปแกงใส่กันนะคะ กี่เห็ดเถาไข่ค่ะ ว่าสิมาเบิ่งเห็ดปวกนะคะ พี่น้องมาภูมิใดก็มีแต่ห้อยคนจิ้มอู้เสียดายค่ะ ดอกนี้เห็ดไข่ค่ะ กีเป็นตาหักค่ะ หอยหัว บ้านนี้ก็งามอยู่ค่ะ เห็ดไข่คือกัน นี่ จะได้พ่อสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ มีได้ดอกนึงนะคะ ดอกนี้เท่า เกกีตาหักค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง นี่เป็นกีเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ มาพอกอยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวลองขุดเบิ่งนะคะ บ่แน่ใจว่าหัวสิซ้ำใดคือกันนะคะ เป็นแต่มีหัวบ่แม่
นี่แหละนี่หัว
อุ้ยมาดู เห็นเป็นหลุมลึกๆหนึ่งว่ามันสิบ่มีหัว หัวทรงสีหยังค่ะ
มัน
มันหักหลายมันก็ฝังดินลึก
หัวใหญ่ค่ะ
โอ้เสียงแตกปุนะ
บ้านไก่ความจริงเย็นหัวใหญ่ค่ะ
นึกว่าหมดแล้วยังเหลือตาคนอยู่นะคะพี่น้องเป็นไงบ่ปื๊ดเลย
โอ้ยมันเลยมาหัวใหญ่เห็นนะมาสิได้มุนเห็นเนาะพี่น้องเลยหินมันหลาย
ขุดซอยกันนะหลายหลายพี่น้องก้อยหินหลายใส่เสียมขุดลงมาได้นะคะปลาเนี่ยหัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
น่ะกอย
กอยหัวบักใหญ่เลย <laughs>
ยังว่าอันคำมันนั่นคุดนะมันหัวใหญ่ดีมึงเนี่ยเนาะ
มันหินหลายอัน
เออ
เปิดเนี่ย
เวลาแม่เออ
หากอยคือเจ้าเลยอุ้ยเสียมเจ้าน้อยโพดแม่นอยู่
มันนั่นขุดลงบ่ได้ค่ะเสียม
แสดงว่ามันบ่ได้เฮ็ดเด้
ขี้หินมันหลายเสียมมาขุดลงไปมันบินไปแล้วนะ
แม่น
หาแนวขวดไปเลย
มันได้เฮ็ดไข่ก็ได้อยู่เด้ล่ะ
นี่ว่าต้นยางมันนี้มาทำเด็ดไป
เพราะท่าน
นี่
ว่าท่านได้อีหลี
โอ้กอยเอาไปฟาน
มาไม่
ขอ
ฟาน
แย่ก่อน
อนุญาตได้จ้าเด้อให้นั่งจั่งซี้ซะเถอะอื้อหือ
กันน่ะ
โอ้ยหัวบักใหญ่ค่ะพี่น้องมึงป๊าด
ก็บ่ลึกเด้ล่ะ
บ่เลิกดอกจ้ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะแหละ
เสียมหน่อยโพดเนาะ
<laughs>
เอาไปตั้งไว้ก่อนแม่
มามาอยู่ที่ก่อน
เมื่อทอดแห้งอันสิดึงเขี้ยกอยขึ้นเลยเด้อ <laughs> หัวใหญ่คักเนี่ยค่ะพี่น้องปื๊ดพี่น้องเพิ่นมาเก็บเห็ดนะคะว่างั้นแวะถามมึงใหญ่บ่ลองไปงานใส่แม่เด้อไปอุ้มคุณใช่แม่ที่หนู
กอด
แปดสิบโลพุ่นเด้อค่ะขึ้นวัดหัวนี่ <laughs> ขึ้นวัดเหงานี่แปดสิบโลความบัลลังก์นี่โอ้ยเห็นแม่ใหญ่เห็นหัวก้อยอะลูบเลย
เอาแป้งมาถูแม่
อู้เนี่ยคนมักนะคะโอเคไปค่ะ
ยังค่ะยัง
หัวใหญ่ค่ะนี่เนี่ยค่ะแตกแล้วพี่น้องหัวใหญ่นะ
เอาขึ้นได้แม่
เอาขึ้นมาก่อนแม่เอาขึ้นมาก่อนหัวมันแตกเอาขึ้นมาก่อนบ่เป็นหยังเฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยค่ะเครื่องหนึ่งค่ะแตกเครื่องหนึ่ง <laughs> หมดแฮงมีมือ <laughs> ปื๊ดแล้วเบิ่งค่ะพี่น้องมาทีนี้เบิ่ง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 พูนค่ะ ความใหญ่อลังการ พอขึ้นยากอุบาทนะคะ เบิ่งมาทีนี้เหลือหัวสุดท้ายค่ะ หัวสุดท้าย ปื๊ดเงาเดียวไหมคะ ปวน นี่ต้องลูบก่อนนะคะ เป็นแต่ขึ้นง่ายเลยหัวนี้
บ่ถือคือกัน
<laughs> บึ๊บบึ๊บ พูนนะคะ ปื๊ดพี่น้อง พี่น้องค่ะ ใหญ่ค่ะ ยังเหลืออยู่เด้อค่ะ เหลืออีกเหลืออีก เหลืออีกหัวหนึ่ง อลังการงานสร้าง พุ่นค่ะ เอา เบิ่งค่ะประเทศนี้แกสิให้พี่น้องเบิ่ง เคี่ยเดียวนะคะ ค่ะพี่น้อง กอยเคี่ยเดียวนะคะ เต็มสองเปสะพายเลยค่ะ ถุงว่าเป็นหน่อยๆได้ค่ะนี่อุ้ย ไปค่ะพี่น้องบัดนี้